วิธีประกอบรถแบตเตอรี่ 3149 ครับ เริ่มแรกเริ่มจากตรงสปอยเลอร์หลังนะครับ จะมีตัว ใส่เข้าไปนะครับ ให้ตรงร่องมัน ครับทั้งสองข้าง จากนั้นเราก็จะใช้น็อตล็อกทั้งสองข้าง นะครับ เป็นอันเสร็จนะครับ จากนั้นกระจกข้าง กดลงไปธรรมดานะครับ ให้เข้าร่องของมันทั้งสองข้างเลย ครับ นั้นที่ใส่เกียร์ครับ ตัวใส่เกียร์นี่เราจะต้องใส่ตัวนี้ลงไปก่อน แล้วจะมีน็อตล็อกข้างใน จากนั้นเราจึงเอาตัวนี้มาประกบใส่นะครับ ครับ นั้นพวงมาลัย เราต้องต่อสายไฟก่อนนะครับ ต่อสายไฟเข้าไป เสร็จแล้วจากนั้นเราก็ใส่ลงไปตรงนี้แล้วจะมีน็อตล็อกของเขานะครับ ให้ตรงรูกันนะครับ มันจะมีน็อตล็อก อันกระจกหน้าก็จะเป็นร่องนี้ครับ ร่องของเขาก็จะมีเข้าล็อกของเขา แล้วมาที่แบตเตอรี่นะครับ นี่ครับ เราจะใส่ตรงนี้เข้าไปทำให้จะถึงจะสตาร์ทรถได้นะครับ แล้วก็เบาะ ก็จะมีตัวล็อกข้างหน้าแล้วก็ด้านข้างด้านหลังนะครับ ถ้าเข้าล็อกของมันแล้วตัวนี้ก็จะเข้าหมดทุกอย่างครับ